สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิกะคาเฟ่อันนี้เป็นโซนใหม่ โซนนี้นะคะเอ่อเปิดมาได้ประมาณ
เดี๋ยวนะก่อนโซนใหม่ผมใหม่ของแม่เล่าก่อน
<laughs> อย่าอย่าหัวเราะผมสั้นของแม่นะคะ อย่าล้อผมสั้นของแม่นะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็บอกช่างว่าคือมันยาวแล้วชิโดชิเดะไม่เป็นทรงเราก็จะเอาขึ้นสั้นขึ้นหน่อยหนึ่งให้เหมือนตอนนั้นที่อาม่าตัดให้อ่ะ แล้วระหว่างที่พิมพ์ไปทำเคราตินผมเราก็นั่งรอรอเบื่อไม่ทำอ่าตัดเลยแล้วกัน ตัดผมมาเอาขึ้นนิดนึง ข้างๆเอาขึ้นประมาณนิ้วครึ่งก็ประมาณนี้ แล้วเราก็ถอดแว่นเราก็จะมองอะไรไม่เห็นใช่ป่ะแล้วเราก็นั่งเราก็จะหลับจะหลับแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามีกรรไกรมาตัดตรงคอ
ตัดคอเลยเหรอ
ไม่ใช่มันมานาบตรงเนี้ยแล้วทีนี้มันก็วาบเลยนะเพราะว่ามันขึ้นมาตรงนี้มันสูงมากนะตรงนี้เลยเหรอเอ๊ะหรือว่าเขายังไงเอ๊ะเราก็ยังไม่แน่ใจพอข้างๆเท่านั้นแหละชึบสักพักเราบอกขอใส่แว่นก่อนนะคะรีบหยิบแว่นมาใส่ <laughs> ทำไม อย่างนี้เลยนะ ทำไมสั้นแบบนี้คะ บอกเอาพี่บอกว่าเอาแบบไม่กระดกแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่รวบผมด้วยก็ต้องสั้น อ่ะอย่าไปพูดถึงช่างมันเดี๋ยวมันก็จะยาวค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นความผิดพลาด อ่ะมันเราจะมาทำอะไรนะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่โซนใหม่คือโซนเนี้ยเป็นโซนต้นไม้แล้วเรียกว่าโซนต้นไม้ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะก็คือเราอ่ะเปิดโซนใหม่นี้มาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วก็แบบที่นั่งกว้างขวางลูกค้าชอบนี่นี่วิวทัสคานีทุ่งหญ้าทัสคานีเลยนะ
อ่านี่ไม่เคยอัปเดตเลยเพราะว่า
อ่าอันนี้เป็นวอลเปเปอร์ที่ติดใหม่
คราวที่แล้วมันยังไม่มา
นี่เป็นแบบนั่งตรงนี้ถ่ายรูปนี่เหมือนอยู่อิตาลีเลย
ใช่จะบอกว่ามุมเนี้ยเป็นมุมมหาชนตอนที่เราไปทัสคานีเราก็ตื่นแต่เช้าตรู่ไปถ่ายมุมเนี้ย
เพื่อไปถ่ายรูปประมาณวิวทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยอ่า
จำได้ไหมอืม ได้เป็นทุ่งหญ้าที่เป็นบ้านหลังเนี้ยอยู่อ่ะอืม
อ่าแล้วก็เพื่อนๆมาวันก่อนก็มานั่งตรงนี้ถ่ายรูปกันแล้วก็มีคนชอบมานั่งตรงนี้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโซนเอ้ยโซนเนี้ยโต๊ะที่ได้รับความนิยมสูงสุด
โต๊ะนี้มั้งกับโต๊ะนั้น
ไม่แปลว่าโต๊ะนั้นนะ
หรือเปล่า หรือโต๊ะโต๊ะนั้นเหรอ
โต๊ะนั้นโต๊ะนั้นโต๊ะนั้น
เออโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ก็มีคนนั่งบ่อย
กับ กับโต๊ะนี้
แล้วก็โต๊ะนี้ใช่
ใช่ ก็ก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละก็มันก็อยู่เป็นโซฟานั่นแหละ
เออแล้วก็ตรงริมหน้าต่างนี้จะมีคนชอบนั่ง
เออดินหน้าต่างนี่ก็นั่งเยอะก็คือ
เออ
เยอะทุกตัวยกเว้นตัวนี้นั่นแหละแต่ก็มีคนนั่งนะคือมีคนนั่งทุกตัวแล้ว
ตัวเนี้ย เพราะเพราะอะไรรู้ไหมต้นไม้มันใหญ่
ก็เราคิดว่าคนนั่งคงน้อยก็เอาอะไรวางต้นไม้ไปซะเลย
ใช่แล้วมันไอ้นี่ไงมันใกล้ทางเดินเข้าเดินออกเขาอาจจะไม่อยากนั่งหรอกอืมอ่ะก็คือยังไงนะอ๋อวันนี้จะมีมาอัปเดตอะไรหลายๆอย่างนะนอกจากโซนใหม่เนี่ย
ไม่เป็นไร เอานี้ทำ อุ้ย ขอเก็บถุงก่อนไหมไม่สวยเลย
ฮะมันไม่สวยถุงขยะใช่ไหม
อ๋อมีเรื่องน่าตื่นเต้น
มีเรื่องที่อัปเดตที่น่าตื่นเต้นคือเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่ของป๊าป๊าที่ป๊าป๊าแบบอยากให้มีอันเนี้ยมาตั้งนานแล้วแล้วไม่คิดว่าจะมีได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีแต่เดี๋ยวยังไม่บอกนะอุบไว้ท้ายคลิปก่อน
กว่าจะมีได้เนี่ยต้องใช้ความพยายามอุตสาหะภาคเพียรทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งชีวิตกว่าจะได้มา
เวอร์ไปมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้คืออะไร
อ่ะอ่ะต่อมาในในอันนี้ก็คือเป็นโซนใหม่ใช่ไหมโซนใหม่ก็ที่บอกเนี่ยเออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มันก็จะมีการอัปเดตนู่นนี่ไปบางคนมาแล้วไม่เห็นแบบวอลเปเปอร์ก็ไม่ต้องตกใจเพราะเราเพิ่งติดไม่นาน
ไว้ว่าเพิ่งติดแล้วก็
แล้วรูปข้างหลังก็เพิ่งติดอะไรเงี้ย
เพิ่งติดอ่าแล้วก็โต๊ะนี่ก็คือเอาออกไปตัวหนึ่งเพราะว่ามันดูแน่นไปอ่าแล้วเราก็มีห้อง
โต๊ะก็หมุนไปหมุนมา อะไรเงี้ย อืม
meeting room นะคะเป็น working space ให้มานั่งทำงานได้คือคืออ่าร้านเราเนี่ยจะมานั่งทำงานนั่งประชุมอะไรเงี้ยได้ไม่เป็นไรเลยแบบ
จะมานอนก็ได้มีคนนอนก็มี
เออมานอนก็ได้วันเนี้ยวันวันที่อากาศหนาวของกรุงเทพนะ หน้าบ้านโต๊ะหน้าบ้านโต๊ะนั้นน่ะที่นิ่มนั่งที่นั่งนิ่มๆอ่ะเป็นโต๊ะที่แบบมีพอมีคนลุกอีกคนจะต้องรีบวิ่งไปจองอ่ะก็ชอบนั่งตรงนั้นกันมากแล้ววันก่อนมีลูกค้ามาในวันที่อากาศหนาวเย็นน่ะนั่งยาวนานมากแล้วก็นั่งหลับไปเลย หลับไปเลยนะ
อืม
<laughs> หลับไปจริงๆ
ไม่แล้วข้างบนก็มีคนชอบมานั่งทำงานบ่อยก็
ใช่มีคน
นั่งนั่งได้เต็มที่เลยจะนั่งจะนอนจะทำงานจะทำอะไรก็ได้แล้วก็วันนี้ก็มีคนมาประชุมมีฝรั่งมาประชุมรายการ
ใช่ อ่าใช่ใช่วันนี้ก็มาประชุมกันมีมา present งานอะไรโอ้โหตั้งหลายคน
แต่ว่าเสียดายวันนี้ยังไม่ได้เปิดห้องประชุม
จริงๆมันทำเสร็จตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้เปิดเพราะว่าเอาของเอาของไปไว้เต็มไปหมดไง
มีขยะอยู่ วันนี้เคลียร์แล้วไปดูกัน
เคลียร์แล้วอ่ะ
อ่ะปิดประตูก่อนคุณแม่
ห้องนี้นะคะ
มันจะเห็นกับชื่อห้องประชุมของเราชื่อห้องอะไรคะ
เดี๋ยวนะมันยังมีคราบกาวกาวอยู่ยังเลาะไม่หมด
มองไม่เห็นหรอก
ห้องประชุมของเราชื่อห้อง Be Grateful
แต่ว่า
รู้สึกขอบคุณ
จากใจเลยขอบคุณที่มาใช้คาเฟ่ของเรา
อ่ะ ขอเชิญเข้ามาห้องประชุมนะคะห้องประชุมของเรานะคะก็จะมีโต๊ะประชุมเออยังเลอะเทอะอยู่เลยยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำก่อนนะอ่านี่มีโต๊ะประชุมนะคะแล้วก็ อ่าอุ้ยเสียงมันก้องๆแล้วก็จะมีนี่เปิดไปก็มองเห็นข้างนอกได้ด้วยอ่าเห็นไหมก็จะยังเห็นต้นไม้อยู่เห็นต้นไม้เห็นต้นไม้แล้วก็ อ่าไม่มีค่าเช่าห้องนะคะจะเป็นแบบว่าถ้าคุณใช้ เขาเรียกอะไรซื้อเครื่องดื่มอาหารในร้านเราครบ หนึ่งพัน บาทก็สามารถใช้ห้องประชุมได้ฟรีเลย
กี่ชั่วโมงคะ
ไม่ได้กำหนดอ่ะ
โอ้ยเวอร์แม่ซาบะเขาแบบว่ามีจำกัดนะหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยหนึ่งชั่วโมงปุ๊บ
เออใช่ถ้าเกิดเขาใช้ทั้งวันทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรใจดี
ทีนี้ยังไม่ได้คิดอ่ะโปรโมชั่นแล้วกันช่วงแรกๆยังไม่กำหนดก่อน
อ่ะ อันนี้การใช่ถูกต้องเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนจะมาใช้เยอะแค่ไหน
เออยังไม่รู้จริงๆถึงเอ่อถึงปลายปีเหรอ
ก็ไปเรื่อยจนกว่าจะเปลี่ยนแปลง
จนกว่าจะเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะเปลี่ยนแปลง
สรุปแล้วคือซื้อของกินในร้านเราครบหนึ่งพันใช้ฟรีตลอดวัน
ตลอดตลอดที่คุณจะใช้อ่ะ
อืม
อืมคุณจะใช้เท่าไหร่ก็เอา
ถ้าเผื่อเขามาแบบมาสามสี่คนแล้วซื้อของกินไปแค่เจ็ดร้อยแล้วจะใช้ห้องได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้องจ่ายส่วนต่างเพราะว่ามันเป็นเหมือนกฎข้อกำหนดเอาไว้อย่างเช่น
จ่ายเพิ่มเป็นสามร้อย
อ่าจะอาจจะจ่ายเพิ่มสามร้อยเป็นค่าห้องประชุมอะไรเงี้ยถ้าคุณจะยึดห้องนี้เป็นห้องคุณเลยนะมีคนใช้บริการจองมาแล้ว มีคนจองมาแล้วนะคะ
เป็นใครคะ
จาน่า เดี๋ยวใกล้วันเกิดเขาเขาจะปิดห้องนี้เลี้ยงวันเกิด
จองจริงไม่พอจองแล้วคุณจะก็ไปปิดประตูเออาร์เสียงดังก็ได้แบบว่าเป็น private ไง
ใช่เวลาพูดเสียงดังคนข้างนอกก็จะได้ไม่ได้ยิน
อืม อ่ะในห้องนี้นั่งได้กี่คนคะ
หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบคนสิบคนแล้วก็มีนั่งรอบๆได้อีกห้าคนเป็นสิบห้าคน
เดี๋ยวถ้ามามากกว่านี้ก็ยกเก้าอี้เข้ามาเสริมได้
เอาเก้าอี้เข้ามาก็ได้เบียดเบียดกัน
ก็สูงสุดน่าประมาณยี่สิบคนนั่นแหละ
เพราะอันนี้มันก็ห่างกันอยู่นะมันสามารถชิดแล้วได้อีกตัวหนึ่ง
จริงๆอ่ะป๊าจะสั่งเก้าอี้มาเพิ่มแต่ว่า เออเสียดายตังค์ไม่รู้มีคนมาใช้มากน้อยแค่ไหน
เออไม่รู้มีเยอะหรือเปล่าเอาไม่อย่าเบียดมาก
เอาแค่นี้ก่อน
มันจะดูเบียดเสียดเยียดยาดเอาแค่นี้ก่อนอ่า
อืม ก็นั่งได้ถึงประมาณสิบกว่าคนถึงยี่สิบคน
อืม
แล้วก็มีนาฬิกาแล้วก
รายการเล็ก็ไปไหม
อันนั้นคือเป็นโซนปิดนะเปิดไปไม่ได้เป็นประตูปลอมที่เป็นฉากฉากของเรา
เออ ฉากเมื่อก่อนนี้อ่า
เออเป็นฉาก ห้องเรียนแล้วก็จะมีรูปประกอบอ่าอธิบายรูปเขียนว่าอะไรคุณแม่ไปพาดูสิคะ
อ่า รูป อันแรกมันยังติดไม่หมดนะเพราะว่ารอช่างมาเจาะ Never forget why you, why you started อย่าลืมนะว่าคุณเริ่มต้นเพราะอะไร
อื
อ่า anything is possible อะไรก็เป็นไปได้
ม แล้วก็
You don't grow when you are comfortable คุณจะไม่เจริญเติบโตถ้าอยู่ใน comfort zone อยู่แบบสบายๆอย่างเงี้ยอยากจะเจริญก้าวหน้าต้องออกมาจาก
อืม
comfort zone
อืม
ซึ่งแม่ก็ไม่ชอบแม่ชอบอยู่ใน comfort zone
แล้วก็มุมนี้ไว้ทำ อะไรคะ
<laughs> อันนี้เป็นรูปค่ะเดี๋ยวจะติด
อ๋อไม่ใช่เมติกโต๊ะเนี้ย
ใช่ไหมอ๋อก็ไว้วางของอะเผื่อแบบว่า
ไม่ใช่โต๊ะมันเหลือโต๊ะที่เรายกจากข้างนอกไง
อ๋อตอนแรกวางตรงนู้นแล้วมันดูแออัดยัดเยียดไป
ใช่ ฝากไว้ฝากไว้
ก็ไม่เป็นไรเอาไว้เผื่อวางนู่นวางนี่
วาง prop เอ้ยเขาเรียกว่าวางอุปกรณ์เตรียม present ไง
อ่า present ใช่อ่าโอเค
อืม แล้วก็ไม่มีจอทีวีเหรอคะ
เดี๋ยวจะเอาจอมาตั้งตรงนี้
มีชาโปรเจคเตอร์เลย
อ๋อไม่มีจอเพราะว่า จริงๆมันต้องเหมือนมีจอทีวีติดใช่ไหมแต่เราไม่มี
ไม่มีงบ
เรามีโปรเจคเตอร์จากบ้านเก่าที่
เดี๋ยวยกมาให้
ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ที่เมื่อก่อนป๊าดูหนังอ่ะ
โอ้ย Full High Def เป็นมันไม่ถึง โฟร์ เค นะแต่เป็น Full High Def present งานได้แน่นอนความละเอียดสูง
เออใช่แล้วก็ตั้งอุ้ยแต่เหมือนตัวใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ฉายฉายบนนี้ได้เลยปะได้นะ
แต่บนปูนได้เอ้ยเอ้เฟรมสีดำไม่เกี่ยวนะอันนี้มันจะเป็น
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จะเป็นป้ายเมนูของป้าแบบเท่ๆอ่ะในนี้จะเป็นเมนูทั้งผืนเลยแต่เมนูเรามันอัปเดตทุกวันทุกวันก็เลยยังไม่ได้พิมพ์เพราะพิมพ์มันหลายพันไงเปลือง
เปลืองตังค์
ก็เลยมาฝากวางไว้ก่อน
รอให้ stable ก่อนแล้วจะ มาพิมพ์ซึ่งยังไม่รู้เลยว่ามันจะนิ่งเมื่อไหร่
เออ มันคงไม่นิ่งไงก็ไม่รู้ฝากว่าอ่ะมาถึงเนี่ยการคุณแม่
อ่ะ
สิ่งที่แบบว่าอุบเอาไว้คืออะไรคะ
มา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 ตามมานี่โซนนี้เลยค่ะ
ตอนในห้องนั้นเสียงกล้องจริง
เอาแล้วอันนี้ เสียงกล้องใช่อันนี้คือเอามาตั้งนี้หรอ
มันมันไม่มีที่วางเพราะว่าเรามีของมาแทนของนั้นคืออะไรคะ
ใช่แน่นี่ตรงกลางตรงนี้ตอนแรกมันเป็น bean bag แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น piano คือเดี๋ยวแม่จะมาเล่นแล้วก็ร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟัง <laughs> เชื่อไหม
อันนี้เหรอ
ไล่แขก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เด็กจิ๋วค่ะเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วจะมาเล่นดนตรีร้องเพลงให้ฟังก็คือเอ่อป๊าป๊าเขาก็ไปเชิญอัญเชิญมานะคะ ไปเจรจาไปเจรจาบอกว่าอ่ะน้องพิมพ์มาร้องให้ร้าน เขาก็จะแบบเออได
เขาก็ไม่ได้ง่ายนะเขาต้องแบบว่า
้ ไม่ง่ายนะเจรจาอยู่ตั้งนาน
ไหนตรงไหนยังไงร้องไงกี่เพลงอะไรยังไงไม่ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
เขาว่าเออ ใช่มีต้องมีกำหนดเพลงเลือกเพลงวันก่อนเลือกเพลงกันใหญ่เลย นี่ก็คือเป็นเปียโน เดี๋ยวจะมาเล่นนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอาจจะมีแบบพิมพ์เล่นเปียโน แล้วก็จะมีโน่
มี guest มี guest ไหม
อ๋อบอกไปแล้วว่าโน่อ่ามาเล่นกีตาร์หรือว่าอาทิตย์อื่นๆ อาจจะมีคนอื่นก็ได
อาจจะมีเพื่อนมาร่วม้ร้องหรืออะไร
อ่าก็แต่ในสัปดาห์แรกเนี่ย เราทาบทามโน่มาให้โน่มาเล่นกีตาร์
อ่า พี่โน่เล่นกีตาร์ก็คือคลิปนี้ลงวันศุกร์นะ
อืม
วันเสาร์
เย็น
วันเสาร์ห้าโมงเย็นเจอกันกับเด็กจิ๋ว
ห้าโมงเย็นเขาจะมาเล่นอ่า ใช่ ถ้าใครอยากมาฟังมาขอเพลงเอ้ยขอได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้นะเด็กจิ๋วใจดี
แต่เขามีเตรียมเพลงมาแล้วอ่าแต่ถ้าขอเพลงเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมก็อาจจะกระตะกุกตะกักนิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม ก็มาทำใจยอมรับไป
อ่าค่ะ ก็ ก็จะมาเล่นตรงนี้ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นกึ่งกลางของบ้านนะถ้าเผื่อว่ามีแขกมาเนี่ยฝั่งโซนเก่าตรงนั้นก็รับชมได้
อืม อืม
อ่าฝั่งโซนใหม่ตัวนี้ก็รับชมได้
อืม
ถ้าเผื่อว่าแขกที่อยู่ด้านล่างได้ไหมก็ได้เห็นไหม
ก็ได้ยินนะ ก็ได้ยินอยู่นะเออเพราะเดี๋ยวเราจะมีแอมลำโพงตรงนี้ใช่ป่ะ
มันเป็นจุดกึ่งกลางเห็นไหมอืม อืม
เออ แต่เดี๋ยวยังไม่ได้ยกลงมา ก็จะประมาณเพิ่งยกเปียโนลงมา
เจอกันประมาณอยากจะให้แบบว่าทุกๆวันเสาร์ตอนเย็นเพราะว่าคาเฟ่เราเปิดเย็นแล้วอ่ะแม่อัปเดตเวลาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือคาเฟ่เราเนี่ยตอนเนี้ยปิดทุกวันจันทร์ นอกนั้นเปิดทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ที่จะปิด วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ แล้วก็ทุกวันก็จะเปิด เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง มีแค่วันอาทิตย์เปิดสายหน่อย ก็คือวันอาทิตย์ตื่นสายเปิด สิบโมงก็พอนะ แล้วก็วันที่เปิดเปิดถึงห้าโมงครึ่ง แต่ว่าจะมีศุกร์เสาร์ที่เปิดถึงสองทุ่มครึ่ง
วุ่นวายเนอะ
มันงงมากวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะปรับแล้ว เพราะว่าบอกคุยกับป๊าป๊าว่ามันต้องมานั่งจามแบบบางร้านที่แบบอย่างเงี้ย เปิดปิดไม่ตรงกันทุกวันแล้วเราจะปวดหัวแล้วมันเปิดหรือมันปิดกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าตอนนี้เย็นวันเสาร์เนี่ยห้าโมงเด็กจิ๋วจะเล่นไม่แล้วก็อยู่ถึงสองเด็กจิ๋วน่าอยู่แบบว่าหกโมงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยน่าอยู่ประมาณนั้นอยู่ได้ก็มากันช่วงเย็นละกันถ้าเกิดอยากจะมาดูเด็กจิ๋วร้องเพลง
อืม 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 อืม
เล่นเปียโนแล้วพี่โน่เล่นกีตาร์
ประมาณห้าโมง จะเริ่มประมาณห้าโมงเย็น
แล้วก็พยายามจะให้แบบว่าอาจจะทุกวันเสาร์ไม่อาจจะไม่ได้ทุกวันเสาร์แต่ว่าอาทิตย์ไหนถ้าเด็กจิ๋วมาร้องก็น่าจะเป็นวันเสาร์เย็นประมาณนี้
อืม แล้วเดี๋ยวถ้าจะมาวันไหนจะไปแปะในเพจเหรอ
อืม
เออ จะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะไม่ใช่ว่าไม่เหมือนแบบมินิคอนหรืออะไรต้องมีซื้อบัตรอะไรไม่ต้องก็มาซื้อเครื่องดื่มมาซื้ออาหารกินได้ปกติแล้วก็มาฟัง
<laughs> ไม่ใช่ เออ มากินข้าวกินขนม
อ่า
กินน้ำกินขนมกันอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่า นะคะมากิน dark choc overload กัน
แล้วก็ ตัวนี้เป็นแบบว่าที่นั่งแบบ ringside นะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่จองเลยตรงเนี้ย แม่จะมาฟัง
อืม
เอาไม่ได้สิ แม่ต้องขายของ
อ่ะโอเคก็อัปเดตประมาณนี้
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประกาศว่า น้องพิมพ์จะกับโน่จะมาร้องเพลงพรุ่งพรุ่งนี้วันเสาร์
ก็ร้านเนี้ยร้านเนี้ยคือมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าโต๊ะนะสามสิบกว่าโต๊ะมันมีเพิ่มมีลดเรานับไม่ถูกแล้วล่ะมีสามสิบกว่าโต๊ะก็จุได้ประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบคนได้
อืม อืม โหขนาดนั้นเลยเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่ะไม่จริงเหรอจริง
จริงจริงจริง
อ่าเจ็ดสิบคนก็มากันได้นะอืม
อืม เนี่ยก็โต๊ะเนี่ยของโต๊ะของเราอ่ะก็จะจัดไว้ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาลูกค้ามากันเยอะๆอย่างเมื่อเช้าเขามาประชุมกันตรงเนี้ยก็จะลากโต๊ะมาติดกัน
อืม
เออ ก็ได้อยู่
แล้วลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเขาเรียกว่ามีสองประเภทนะประเภทที่หนึ่งก็เป็นแบบว่าคนพื้นที่อาจจะมาคนเดียวมากินกาแฟส่วนใหญ่อยู่ด้านข้างล่างอะไรเงี้ยแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแบบว่าติดตามช่องเราอะไรเงี้ยมักจะมาเป็น
ใช่
family นะเป็นแบบพ่อแม่ลูกแบบสี่ห้าคนมาก็จะเนี่ยป้าเลยจัดเป็นโต๊ะใหญ่ๆนั่นเลยเนี่ยโต๊ะนั้นนั่งได้ประมาณ
อืม อืม อืม
หกคนใช่ไหมอ่า
ใช่หกคนหกคน
นั่นก็หกหกคนหกเจ็ดคนได้ต่อโต๊ะได้อะไรอย่างงี้เป็นครอบครัวใหญ่มาได้อืม
อืมอื มใช่ มีทั้งครอบครัวใหญ่มาคนเดียวมาประชุมอะไรหลายอย่างมากเลย
อืม
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็มากันได้
โอเค
ถ้าใครงงเวลาเปิดปิดให้ search Google Map ว่าชิกะคาเฟ่อะแม่ใส่เวลาทำการไว้ในนั้น ก็จะมีบอกว่าเปิดปิดกี่โมงก็จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็โทรมาถามวันนี้เปิดไหมคะ เปิดถึงกี่โมงคะอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้อยู่เหมือนกันค่ะ โอเค
อ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะว่าจะเอา <laughs> ไว้ไหน มีโต๊ะเกินเกินหลายอันเลยอ่ะลากันไปก่อนนะคะ กับชิกะคาเฟ่ ใครอยากฟังน้องพิมพ์ร้องเพลงใครอยากดูโน่เล่นดนตรีก็มาได้ พรุ่งนี้วันเสาร์ห้าโมงเย็น บ๊ายบาย